เปิดพิธีการรับส้มตำกลับบ้านแล้วตั้งใจยังเนี่ยยังไม่ใช่นึกก็นั่งมัวซั่วเนี่ย เรือลำนี้เรือควายนี่พี่เล็กตรงนี้จอดทำอะไรครับพี่ทำนี่ไง อุ้ย unseen เขาได้แล้วใครแอบซ่อนเขาไม่บอกใครพี่เล็กไปแอบดึงมาเฉยเลยอุ้ย ปลาหางแดงบ้านผมเรียกปลาโคงวางครั้งก็ใช้เวลาครับได้ตัวหนึ่งก็ถือว่าคุ้มค่า
โอ้
ทุกคนครับนุชกับเอกเปลี่ยนไป นี่คือพม่าข้ามฟากมาครับ
อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย
เออ เออ กลับคนละกลับคนละคันครับพี่จะเดี๋ยวด่านตรวจเราไม่ให้พี่ไม่ให้ขับกลับบ้านจ้ะคุณไม่ถูกเลย
ได้ดึกดำดุย
ตุ้ย อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกันเนี่ยไหนบอกทุกคนก่อน
เดี๋ยวเราจะไปล่องเรือสารวินครับ ไปเก็บกู้อวนของที่ชาวบ้านไปเก็บ เราจะไปดูว่าเขาได้ปลาสารวินไหม
อ่ะ
อ่าแล้วเราก็จะไปดำหอยต่อ
จับหอย
จ้า
แล้วมีพี่หญิงคนนึงนะ
จ้า
ยุ่งแล้วดูเลย ขึ้นเลยแล้วเดี๋ยวเขาจับผิดจับถูกครับทุกคน
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงไม่ได้
ยูจะกินส้มตำไหมเอ๊ะอยากกินส้มตำไหม อยากกินส้มตำไหม ยุอยากกินส้มตำเพิ่งกินข้าวมา
อยากกินปะล่ะ
เออนะ
ร้านนี้กับข้าวอร่อยผมมากินบ่อย
สวยจัง
ไปนุชไป
ขาวจัง
นุชเขาเจอนะเอ๊ะเขาจะอดใจไม่ได้นะครับ นุชเห็นแหวนนิ้วนางข้างซ้ายได้ยัง นุชหมดสิทธิ์แล้ว เจอส้นตีนพี่เล็กมาเจอส้นตีนแน่เหมือนกันนี้หมายถึงใครพี่เล็ก บอกแต่ส้มตำออนสะดุดตีนี่เจอเจอส้นตีน พี่เล็กมาเจอส้นตีนแน่ผมตกใจเลย
ยังไม่ทันทักเลยเขาบอกว่าเดี๋ยวจบเจอสตินพูดไม่ออกเลย
นุชไกลละ นุชไม่ออก นุชเอ้ยนุชจะกินจริงป่ะอันนี้เป็นสูตรของอะไรเนี่ย
ทำไมเหรอจะเอาซื้อส้มตำไปลงเรืออย่างนี้เหรอ
เอออยากกินส้มตำตอนไปหาปลาทุกคน ได้ไหมแต่ไม่ได้หรอกแค่นิ้วนางข้างซ้ายไม่ได้ละ ถามน้องก็ what your name ไอ้นุชถามดิ
อุ้ยเขา
คิวยาวไปยังไปยังเดี๋ยวค่อยมากินน้องเขายุ่งอยู่แต่ว่าลงขึ้นเรือมาอาจจะไม่เจอน้องเขาก็ได้
เรือแค่ไหนนะ
เดี๋ยว ร้านปิดกี่โมงถามร้านปิดกี่โมง
ร้านปิดกี่โมงคะ น้องร้านปิดกี่โมง
สี่โมงครึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก็ได้โอ้ย
เดี๋ยวกลับมา
นี่ก็จะสี่โมงแล้วบ่ายสอง ขอบคุณนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรออนุชรอส้มตำสักครกพี่ก็บอกว่ารออะไรนะ นุชเอาส้มตำสักครกไป นุชอยากกินส้มตำทุกคนผมก็ตามใจนุชด้วย แล้วเนี่ยขนมคนไปนี่ยังกับไปปิกนิกอยู่ฝั่งพม่าหรือว่าจะไปอยู่ตลอดชีวิตเนี่ย พอนี้เขาจะไปพม่าครับผมจะไปส่งเขาครับ <laughs> ไปแล้วไม่ต้องกลับมานะยุทธ เอก มาแต่เราเลี้ยงเอง อ่ะทุกคน เราจะพาพม่ากลับบ้านครับทุกคนสองคนนี้
น้องเขาก็ใส่พี่ก็ใส่เหมือนน้องนั่นแหละ
อันนี้เขาพูดภาษาไทยได้อยู่
ไม่เนี่ยเขาก็ใส่แล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยที่
เหรอ
เขาช่วยกันแดดเขาช่วยกันแดด
หน้า
อ๋อ
ใส่แล้วสวย
ผมผมไม่มีใครให้ผมเลยครับบอกว่าผมหน้าตาดีเกินเลยไม่ให้ใครทาแป้งให้เลยเนี่ยไม่เข้าใจ รอแล้วไม่ต้องแปะนะโอ้โห ส้มตำครกเท่าไหร่ลุงถาม
สี่สิบ ให้อะไรห้าสิบ
เอา เอาเอาร้อยครก ตามทันไหม ตามทันไหมเอาแล้วเว้ยทุกคนเปลี่ยนเรื่องแล้ว
นี่ถ้ามาท่าเรือแม่สามแลบนะครับนี่ผมมากินอาหารบ่อยนะอาหารตามสั่งอร่อย
เออ จริงอะ เมนูที่สั่งคืออะไร
ว้าวว้าวว้าว
<laughs> ไม่มีไม่มี เอาเอาครกหนึ่งนะนุช นุชจ๊ะ
ค่ะ
พี่ขอหนึ่งครก นะแต่นุชต้องเป็นคนกิน
ทำไมอ่ะ
อ่าเพราะเพราะว่าถ้าเอกกินนี่คือเอกมันจะกินไม่เหลือจ้ะดูสายตาเนี่ย มันจะกินทุกอย่างที่ขวางหน้าเลย
โอ้ตำเองก็ได้นะ
ไม่ไม่เป็นไรครับให้น้องตามครับคนนี้ก็ทำกับข้าวไม่เป็นครับกินเป็นอย่างเดียวครับปล่อยเขาไปเถอะ นี่เนี่ยนี่คนนี้ทำกับข้าวไม่เป็นนี่ แต่จีบผู้ชายเก่งมาก
อันถนัดค่ะแม่
มันเรื่องจริงคนนี้เขาโสดเนี่ยตั้งแต่เด็กเขาไม่ยอมมีมีมีแฟนเป็นผู้ชายครับแต่เขาจะมีแฟนเป็นผู้หญิง เข้าใจเลยครับคุณแม่ เรียกแม่แล้วเว้ยเอ้ยทุกคนเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูส้มตำโคกต่อไปครับทุกคน
ถ้าผู้หญิง
น้องนุชคงเป็นคนชอบผู้หญิงความลับของทุกเปิดเผยนะครับวันนี้ผมเอาความลับมาเปิดเผยครับ
สวยลอก
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคิวอีกไหมครับอันนี้คือคิวของเราแล้วใช่ไหม
ถ้าพี่สั่งนี่ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยจ้ะนุชนุชมีโชคนะครับเดี๋ยวเราจะเอาส้มตำที่น้องขอตามไปกินกันนะครับ ส้มตำที่อร่อยที่สุดในแม่สามแลบครับทุกคน
ในสามแลบไม่ใช่สามโลก
ถ้าทำปากแบบนี้
สามแลบ
เหมือนมากเลยถ้ามีแฉกนี่คือใช่เลย
อย่าสิ
ตามนั้นครับทุกคนสโลแกนต้องมา
นักกี้ นักกี้
เออนุชไปกับพี่ได้ถ้าบาวาพี่จะไล่ไปกับเอก พี่จะไปรับส้มตำทำพิธีก่อนขออนุญาตทำพิธีรับส้มตำจากสาวปากกยอครับทุกคน
อยู่ลายเสาไม่เห็นนะไม่เห็นเหยียเสา
จ้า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 ตังยัง เออถ่ายรูปก่อนครับนุชนุชถ่ายรูปอ่าถ่ายรูปมองกล้องหน่อยครับโอ้
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามพอแล้ว
เปิดพิธีการรับส้มตำกลับบ้านแล้วตั้งใจยังเนี่ย
ถ่ายแล้ว
แต่แล้วขอบคุณนะครับ ขอบคุณเจ้าจะลืมมาแวะนะครับทุกคน
จ้า ซักเกาแดดนะจ๊ะ
สเกลแดด
แล้วก็แด่
แล้วพี่ผมไม่ทำ
บอกเดี๋ยวมาใหม่ที่พูดเดี๋ยวมาใหม่บอกดิ
ทำอะไร
เขาว่าอะไรนะ
เดี๋ยวมาใหม่บอกเดี๋ยวมาใหม่
เดี๋ยวมาใหม่พูดกับปากกยอ
พูดภาษาปากกยอเดี๋ยวมาใหม่
ก็เขาเลยฮะช่วยได้กี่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 พี่ แต่
อ๋อค่ากี่
เออการฮากี่ฮาพี่เอง
ใช่ we will come back again
นุชเขายังไม่ขึ้นไปไหน ไอ้นุชเขาเอาของไปส่งฝั่งฝั่งกันนู้นไอ้นุชจะขึ้นเฉยๆเลย อ๋อใช่นะ เฮ้ย
ဘာနမီယာလဲနာပါလား
เขามาจากน้ำเมยทุกคน พี่
พายมาด้วยเรือแจว
เดือนละ
ตามหา ป้านุช น่ะต่อไหม
เลยเลย
ยัง ยังไม่ใช่นุชก็นั่งมัวซั่วเนี่ย เรือลำนี้เรือควายนี่
หยุดขึ้นเลยเลย
เรือควาย อ่ะจริงๆเขาไว้ส่งวัวส่งควายถามพี่ได้จริงป่ะพี่ได้จริงเปล่า เอาควายลงไปสักตัวก็พี่ เมื่อกี้เราลืมแว่นตาครับน้องคนที่ขายส้มตำเก็บไว้ให้อ่ะ ยุดยุดฟอร์มดีมากเลยทุกคนแกล้งลืมแว่นตาไว้ที่น้องคนนั้น นี่แหละภูมิปัญญาที่ ยุดแอบอึมครึมอยู่ทุกคน และแล้วเราก็ลงเรือพร้อมกันทั้งหมดสี่คนนะครับทีมงาน อันนี้ทัวร์ครับแล้วก็จะมีพี่เล็กอีกหนึ่งคนพาไปแล้วก็จะมีคนขับเรือนะครับก็ จะให้เขาพาไปดูอวนหาปลาแล้วก็ จะไปเล่นน้ำไปงมหอยได้หมดนะครับแต่ว่าต้องอยู่บนเรือเท่านั้นนะครับทุกคน พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
Let's go อันนี้คือหมู่บ้านที่เขาปลูกตามโซนบริเวณที่เป็นริมน้ำสาละวินนะครับอันนี้คือฝั่งประเทศไทยนะครับแล้วก็จะมีโซนที่เป็นภูเขาตรงนู้นนะก็คือเป็นเส้นทางที่ เราขับรถวิ่งไป ทางเส้นทางที่จะไปมาเซโลนะครับส่วนชั้นล่างนี้ก็จะเป็นทางเพาะทางเดินนะครับก็เราก็ลงมาบริเวณโซนที่เป็นท่าเรือของชาวบ้าน ตรงนี้จะเป็นแก่งน้ำขนาดใหญ่นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งเมียนมานะครับน้ำลึกอยู่นะครับเป็นหน้าผาหินน้ำลึกแล้วก็น้ำครับแรงมาก พี่เล็กของเราครับก็นู่นครับไปนั่งเท่ๆอยู่บนหัวเรือเลยทุกคน
เห็นไหมเห็นน้ำวนไหมเห็นน้ำวนไหม
เออเนี่ยน้ำอุ่นเนี่ยโอ้ย
โน่นโน่นเห็นไหมโน่นนะ
อะไรบ้างเนี่ยน้ำวนหมดเลยครับน้ำแรงตรงนี้น่าจะเป็นวังน้ำขนาดใหญ่ครับทุกคน
เนี่ยเห็นไม้ได้ไหมเห็นไม้ได้ไหมน้ำวนเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยไม้นี่คือหมุนอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยน้ำวนเนี่ยดูดเนี่ยนี่น่าจะเป็นคล้ายๆเป็น โซนที่ข้างล่างน้ำมันมันอยู่ลึกอะแล้วก็หมุนมุดนะครับ แล้วก็จะมีโซนที่เขามาวางตะข่ายตรงด้านหน้าครับจะเป็นตะข่ายที่วางดักวาง ปลานะครับจริงๆแล้วเขาจะมีมากู้ตอนเช้าเป็นส่วนใหญ่แต่ตอนนี้ก็กู้อยู่นะครับ ได้ไม่ได้ก็อยู่ที่ดวงนะครับทุกคนนะครับก็จะ ไปดูหมายที่เราจะไป ดูเขากู้ปลาแล้วก็อาจจะต้องซื้อปลาไปทำอาหารในช่วงเวลายามเย็นนี้ด้วยนะครับทุกคน
อ๋อเนี่ย
เนี่ยกำลังกู้ปลาอยู่เลยเนี่ย พี่เล็กชี้เลย นะครับอันนี้คือเราอยู่บนอยู่ในแม่น้ำนี่ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ก็สามารถอยู่ได้แล้วก็ไม่ได้ข้ามไปบนนู้นนะครับก็ไม่ผิดอะไรนะครับอันนี้เรามากับคนท้องถิ่นก็สบายใจได้นะครับ โอ้ยเขาเขาเขาเกี่ยวเบ็ดมั้ง อ๋อเขาวางเบ็ดเบ็ดปักเออกินกล้วย พาบ้าอะไร พากล้วยพากล้วยพากล้วยปากเบ็ด
วางเป็ด
ปลาปลาพี่
พากล้วยปากเบ็ดบอกเอามาได้ไงปลา
เฮ้ยเอากล้วยวางเป็ดเปล่า
กูปวดหัว เอามาเอากล้วยเหยื่อล่อปลานี่ปลาพวกปลาใหญ่ๆแหละปลากดคางปลานี่แหละ ปลาโค้งอะไรนี่แหละกินทุกอย่างแหละเออปลานี้ไงปลาอะไรของน้องนุชอ่ะ
มากล้วย
ปลา ปลาน้องนุชเขาดูทุกคน งงเลย เอาเขาเอากล้วยวางเบ็ดมามาป่า อย่างนี้เขาแค่มายามใช่ไหมพี่
เป็นนี่เหรอ
ไม่ได้เลย อืม
เรื่องอะไรเหรอ
น้ำเย็นนะพี่
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวลงไปข้างล่าง
ครับไม่มี อันนี้ไม่มี มีแต่กล้วย มองกล้วยเป็นปลาตาดีมากเลย ป้าป้าแก่แล้วป้าไม่ต้องดูแล้วทุกคน ตรงนี้น้ำแรงครับทุกคนจำได้ไหมเมื่อกี้เราไปถ่ายบรรยากาศตอนที่ไปรอน้องยุทธบางบนเนี่ย เห็นไหมครับตรงนี้ที่เรามองตรงนั้นล่างเราบอกว่าตรงนี้น้ำแรงมากแล้วก็น้ำน่าจะลึกเป็นหัวขนาดใหญ่แรงจริงๆครับทุกคน นั่นนั่น แรงมาก ดูบรรยากาศการนั่งเรือพวกเราชิลมากเลยครับโดยเฉพาะน้องยุทธเรา ตรงนี้คือหมู่บ้านของคนกะเหรี่ยงทางฝั่งชายแดนเมียนมานะครับทุกคน ก็จะเป็นหมู่บ้านเป็นจำๆคล้ายๆทางฝั่งประเทศไทยเราเนี่ยแหละนะครับตรงนี้จะเป็นหาดทรายเวิ้งขนาดใหญ่เลยเห็นไหมเรือชะลอจอดไม่แน่ใจพี่เล็กทำมือบอกเลี้ยวซ้าย เลี้ยวไปทำอะไรไม่รู้ครับไม่รู้ว่าไปกระชังปลาหรือว่าเขา ปากเบ็ดเขาเลี้ยงปลาหรือให้เรามางมหอยแต่น้ำไม่ใช่ตื้นนะถ้าดูแล้วเนี่ย
บ้านข้างบน
มันเป็นกระท่อมกระท่อมน่าจะทำไว้หลบแดด เอออย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งขยับใจเย็นๆบ้านนี้ก็น่าจะมีการเก็บใบตองกอไอ้ใบตองตึงครับเพื่อที่มันมุงราคาอย่างเงี้ยในกอเตยอย่างเงี้ยถ้าดำป้านน้ำที่ใส่นี่คือปรากฏขังอยู่เยอะนะเนี่ย เดี๋ยวจะโชว์ฝีมือการดำปลาในน้ำสารวินให้ดูนะครับทุกคน เออเออ อะไรนะอะไรเจ๊ว่าอะไรนะ
น้ำลึกมากอ่ะ น่ากลัว
น้ำมันแรงด้วยไม่เรื่องธรรมดาหรอก มีน้องเฝ้าด้วยครับ ใครจะมาขโมยปลาเรานะไม่มี
มาจากนี้
พี่เล็กน่าจะพามาดูปลาหรือเปล่าพามาทำอะไรสักอย่างมางมหอยเหรอ
ก็จะเชื่อรู้ล่ะ มาเลยมุกด้วย
มาถามว่าไปกู้ปลาที่ไหนอะไรยังไง บรรยากาศดีนะคลาสสิกนะ
อันนี้คือ ไฟไฟ
เนี่ยคนคนปากยอฝั่งไทยแล้วก็คืออยู่ในแม่น้ำนี่ก็ อยู่ฝั่งไทยเห็นธงไทยปะล่ะ เออเนี่ยในใต้แพเนี่ยปลาเยอะมากนะที่ใส่นี่พี่จะดำโชว์รุ่นเลยเนี่ย
ฮะ
ใช่ใช่ พี่เล็กพามาไว้ทำอะไรเนี่ย
นั่นเลยคนนี้เลย มันเป็นร้านค้าเหรอพี่
หรอ
เออเราถนนอ่ะ
พี่เล็กตตรงนี้จอดทำอะไรครับพี่
เอาเล่นแม่เขาเก๊กเขาเราด้วย เรื่องละเรื่องละ
นายุทธแปลคืออะไรนะ
ไปข้างหน้า
ว่าอะไร
ฟังไม่ฟังฟังไม่ถนัด
พี่เล็กอันนี้คือจอดทำอะไรเนี่ย
อันนี้ถามดูว่าเขาไอ้
ตอนถามทางใช่ไหมว่าเขาไปเอาปลาที่ไหน
ครับ
อ๋อครับ
เขาอยู่ข้างล่างว่ะ
อ๋อครับได้ได้คือพี่พี่เล็กมาถามว่าเขาไปดูปลาที่ไหนครับนะก็ยังคงต้องไปต่อตะบื้อ นี่ถ้าเอาไปขายนี่แหละตังค์นะดูดิเป็นรูตามธรรมชาติเนอะ น้ำมันซอดจะเป็นรูเป็นแหว่งไงไม่รู้อ่ะ หยุดกลับบ้าน หยุดกลับบ้านได้แล้ว ทางบ้านแห่ภัยแล้ว หยุด
ยศอยู่นี่ยศอยู่นี่
เอ้า เอ้า
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังอยู่นี่
หยุดอยู่ไหน เออโทษทีอยู่นี่เหรอนึกว่าหลงฝูง
เอา
ไว้ใจครับ
ยุทธพี่ขอโทษเอออยู่ข้างหลังโทษที เราก็นึกว่ายุทธอยู่นู่น เฮ้ยเอาควายมาเลี้ยงนี่เห็นป่ะเขาเอาวัวควายมากินน้ำไหมป่ะ โอ้ยเป็นฝูงเลยนอนแช่น้ำด้วย
ถึงว่ามันมันชอบอาบน้ำเป็นอย่างนี้นี่เองโอ้ยไม่ใช่
เออ ยุทธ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 เจอเพื่อนแล้วครับทุกคนเราจะให้ยุทธลงตรงนี้แหละ
วนเรือวนเรือจะให้ยนลงไป
สุดจัดเลยอ่ะเนี่ยเขาหาปลากันเต็มแต่ไม่เจอคนที่จะหาปลาเลย อ๋อหาคนที่หาปลาไม่เจอครับไม่รู้คนหาปลาหนีเที่ยวหรือเปล่า
ว่าลงไปข้างล่างอีกหน่อย
บอกไปข้างในหน่อยยุทธบอก
เขาบอกว่าจะลงไปไหมที่เขาที่เด็กบอกว่าลงไปข้างล่างอีกหน่อยครับ
แล้วลงไป สวัสดีครับโอ้ เฮ้ยเขายกมือให้นุชด้วยป่ะ
ไม่ใช่พี่เล็ก
อ้าวพี่เล็กเหรอพี่ก็นึกว่านุชเป็นคนของสังคม ยกมือใหญ่เลยก็นึกว่ายกมือให้นุชออกไม่ใช่นะพี่เล็กนะ
แล้วเราก็ต้องไหลนะ
พี่เล็กบอกว่าคือครั้งหน้าอ่าให้ลงไปอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่าเรายังหาคนที่ว่าไปกู้ปลาไม่เจอ คุณป้าเมื่อกี้ที่อ่าบอกบอกกับพี่เล็กว่านั่นแหละอ่าบ้านเขาน่าจะเป็นแฟนของคุณป้านะไปหาปลาตรงข้างล่างแต่ไม่รู้ว่าหาตรงไหนนะครับตอนนี้เรากำลังควานหาคือแม่น้ำก็จะมีแค่นี้แหละนะครับ คือลงล่องลงมายังไม่เจออะไรไม่แน่ใจคุณลุงแอบไปหนีเที่ยวที่ไหนหรือเปล่า เห็นเรืออยู่แต่ไม่เห็นคนอ่ะ เรือจอดนี้ครับแต่ว่าคนนี่ไงคุณลุงแอบเที่ยวนี่ไง
เดี๋ยวไปไป
อ๋อนี่เหรอ คุณลุงมาแอบเที่ยวนี่ไง เราเจอแล้วทุกคน พี่เล็กกำลังประสานงานว่าจะกู้ปลาไหมเขาแล้วก็ตักปลาไว้ตรงไหน
เก็บคนกี่
นะครับเท่าที่
อันนี้นะอาจจะเล็ดดูนะก้อย
หยุดแปลฟัง <laughs> เราอยากดูการกู้ปลาตัวใหญ่ๆครับ ก็อาจจะมีหวังบ้างครับแต่ถ้าพี่เขาวางไว้ก็คงจะได้ดูแหละได้ไม่ได้ก็เป็นเรื่องของโชคนะครับทุกคน
ดูนะก้อยว่าปีแรก นี่แหละ
อ่ะเขาพยักหน้าแล้วเดี๋ยวรอรับชมครับว่าเราจะได้ปลาได้อะไรกลับไปเป็นอาหารหรือเปล่านะครับผมชอบพูดเยอะคนดูก็บอกว่าชอบพูดเยอะถึงไม่ได้ปลา
อุ้ยอันนี้เห็นเห็นใช่ไหมเนี่ย
นะครับ เฮ้ยเห็นหิน เห็นหินเห็นหินพูดดีๆตกใจหมด หินสวยมากทุกคน ยุด หินสวยไหม
ไม่ได้เจอกินสวยอย่างนี้นานแล้วครับ
ไม่ใช่ตาตาเห็น
นานหินหินสวยมากครับทุกคนมันเลื่อมมากเลยน่าน่าจะมีคนแอบจับอยู่ เลื่อมจริงๆรูปรูปรูป
แอบรูปหรือเปล่า
พี่เล็กชวนไปทำอะไรไม่รู้ครับ
น้ำร้อน
แล้วเรา
ห้ามน้ำร้อน
ทำน้ำร้อนแล้วก็จะมี
อ๋อไปดูดิไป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 น้ำร้อน
จะมีพี่อยู่คนหนึ่งครับแอบอยู่ข้างในด้วยนะครับมาเดี๋ยวไปเที่ยวทำน้ำร้อนดีกว่า อุ้ยทุกคนโทษทีโอ้ยโอ้ยโทษที ตรงนี้จะมีทองนะครับทุกคนนี่ถ้าเกิดมาร่อนทองนี่ได้แน่นอนเลยทองวับแวบวับแวบครับทุกคน นุชอาชีพใหม่
มาทำทองเหรอ
ร่อนทองร่อนทอง
ทองเพลงไหมเนี่ย
จริงเนี่ยทอง
เอาเพียน
ไปเถอะพี่
ไปไป ยังจะละเมอเลยทุกคน ไปเถอะไปไปไปทำน้ำร้อนกันทุกคน ตกลงไม่ได้มาหาปลา <laughs> อ่ะไปครับ
ลองน้ำหรือเปล่า
โอ้ยมันเป็นร่องน้ำ
ไม่ใช่ถ้ำ
ถ้ำนี่ไง
โอ้เชี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลื่นว่ะ เออ มันมีทางน้ำร้อน นี่ไง
แม่ระวังแม่
ลองกิ้งนะป้า
โอ้ยร้อนอ่ะ
ร้อนจริงอ่ะสายร้อนมาก รู้แล้วทำไมหินถึงเลื่อมนี่ไง จับจับจับ
เดินยากมาก
นี่ ไปดูไปดูถ้ำน้ำร้อนครับป้าเดินเร็วมากเลย
ร้อน
ป้า เขาที่เขาบอกทางน้ำร้อนน่ะ
ร้อนอ่ะ
อุ้ย อันซีน อุ้ย พี่เล็กหายไปทุกคน พี่เล็กอยู่ไหน
อยู่บนนี่
เอ้า ไอ้ผมมาทำอะไรเนี่ย
โอ้
พี่เล็กอยู่ไหนเอ้าเลยผมมาทำอะไรเนี่ย พี่เล็กรอผมอีกแล้วเนี่ยทำน้ำร้อน เออ แค่นี้แหละ ลงมาดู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 หน้าผา โอ้ โหทุกคน มันคือทางขึ้นมาบน หน้าผาหินนี่เอง นี่ ข้างบนมีอะไรพี่ ไม่มี ทำไม พี่เล็กนดไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
พี่เล็ก
เดี๋ยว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 
เลิกตายเลย
เดี๋ยวไปกับพี่เล็กนะทุกคนพี่เล็กหลอกเรา ทางตันครับทุกคน มาดูป่า หยุดครับ
เข้าไปอีกเข้าไปอีก
พี่จะดูอนาคอนดา
เข้าไปอีกเข้าไปอีก
มันจะเถาะรอดมาจากใต้ถ้ำครับแล้วก็ใต้กางเกงด้วย
มึงเข้าไปอีก
ดูไปดูมามันมีแรงส่องแชร์ครับไม่ใช่อนาคอนดาแล้วมันจะเป็นตัวไอ้นั่นมากกว่าครับทุกคน
เฮ้ย
กำลังหาอะไรกินอยู่แล้วน่ะ เอาลิ้นเลียกำแพงอยู่ทุกคน
อ๋อบอกให้ถ่ายรูป
อ่าถ่ายถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
มึงถ่ายรูปส่งให้เมียมึงมึงแม่นะมึงโผล่หน้ามา โผล่หน้ามาแลบลิ้นแลบลิ้นแลบลิ้น
เออ เหมือนมากเลยว่ะ ยกเท้าใส่เลยเนี่ย
สังเกตง่ายๆสังเกตนะไม่ง่ายเลยถ้าเกิดน้ำมันสูงถึงนะพวกปลา
อนาคอนด้ายกตีนได้อ่ะทุกคน อยู่ในถ้ำอยู่ในรู
จะอยู่ในถ้ำอย่างเงี้ยครับ
อืม
นะ
ดูดิเป็นโพรงใหญ่เลยเนี่ย
ผมว่าปลาน่ะก็น่าจะพอใหญ่พอตัว
นี่เข้ามาทางนี้เลยดิ
เออใช่
ฮะเข้ามาทางผมเลยดิโอ
มีอะไรพี่
้ยยาก
มีอะไรพี่ รอพี่เอคนเดียวพี่ผมไม่มาแล้วผมไปแล้ว โอ้นี่ถ้ามีโอ้ถ้ามีถ้าน้ำขึ้นนี่นี่จะเป็นรูปลาเนี่ยนะ ดูดิเป็นโพรงนี้เออหน้ามหาปลา
ปลา ใส่เล็กๆว่า
ใหญ่อยู่
ปลาสารปีสาร
รอเขากู้ปลากันดีฝ่าเนี่ยมาหลบลมนะครับทุกคน
อ๋อถึงว่าพี่เขานั่ง
พี่จะกู้ปลากี่โมงสามโมงเนาะ
ครับ
เก็บตะขาสามโมงเนาะเดี๋ยวผมจะรอเป็นเพื่อนพี่ ทุกคนครับมาดูพี่เล็กครับขโมยปลาชาวบ้านครับทุกคน เขาได้แล้วใครแอบซ่อนเขาไม่บอกใครพี่เล็กไปแอบดึงมาเฉยเลย
โอ้นี่ปลาอะไรครับผม
ปลาคงเชื่อผม ใช่ไหมพี่เล็ก
ปลาหางแดง
อ่ะปลาหางแดง <laughs> ถูกมากเลยอันนี้ซื้อมาจากไหนครับเนี่ย เอามาจากไหนครับพี่ ติดตะข่ายหรือว่าติดเบ็ด ติดตะข่ายเมื่อไหร่อ่ะเนี่ย ขายไหมพี่
ขายดิ
โอ้โหพี่ทศ
ขายอยู่แล้ว
โลเท่าไหร่อ่ะ เอาไปขายไหนเนี่ย
โลสิบขีดครับ
พี่เล็กใกล้แล้วว่ะ เมื่อกี้เราเข้าไปในอุโมงค์ทุกคน
ดูดิครับ
เราจะจำปลากันครับตรงนี้เอ็กเอ็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเลยครับ
กี่บาทนะเนี่ย พี่เขาไม่ยอมขายไว้เขานั่งดูกันไว้ พี่เล็กเล่นน้ำดู อุ้ย ปลาห้างแดงบ้านผมเรียกปลาคงเนี่ยมันเป็นปลากินไอเนี่ยกินขี้ตะไคร่ดูปาก
โอ้
อุ้ย
ปากมันฉลามแล้วพี่
ใช่ ไซส์ตัวนี้ก็คือเหยียบโลได้ได้ไหมครับเนี่ย
อ๋อ
โลครึ่ง
ประมาณโลกว่า
อ๋อก็จะทำพ่อทำไมก็เคยไม่เคยจับปลาสาละวินที่ตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย เท่าไหร่พี่ ไปใช้กิโลข้างบนอันนี้จองเลย
จะกิโลไปแล้ว
เอาปากกามาวงว่าชื่ออันแน่ทัวร์
อ่า
เย็นไหมพี่เย็นเย็นไหม
ใส่ปล่อย นะ
ไม่เย็นเย็นไหม
เย็นเย็นครับพี่
โอ้เย็นมากเลย
กำลังจะมาดำปลาหน่อยปล่อยกลางคืนก่อน
ยังไม่เย็นมั้งพี่
แต่ว่ากำลังรอปลาอยู่แล้วทำไมพี่ไม่บอกว่าได้ล่ะผมจะได้กลับตั้งแต่ทีแรกเนี่ย
เพิ่งสามโมงกว่า
น้ำสบายมากเลยกูรู้สึกแช่นานแล้วเนี่ย
เอกเรามาเยี่ยวอ่ะน้ำอุ่นเลยอ่ะ
เปล่า เย็นมากเลยนะสบายเลยเนี่ย
เอกเรามาเยี่ยว
อะไรอ่ะมึงเอาไว้อะไร
เออเออเก็บเก็บพี่หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลงไปหาอีกรอบใช่ไหมพี่
ไม่มีที่เก็บ
เนี่ย
เขาจะ
เนาะ
เดี๋ยวเขาจะลงไปกู้ครับ
ประมาณอีกสักชั่วโมงหนึ่งอ่ะ เนี่ยโอ้ใหญ่นะเนี่ย
ได้พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวได้กินแน่นอนวันนี้ทำงี้อะไรอร่อยดีอะไรอร่อย
ลาบ
ต้มนะลาบได้ไหม โอ้ยหยุดเลย
หลับหลับมันต้องเล่าเลยอ่ะ
โอ้ เหล้ามันมันเรื่องปกติพี่แต่ลาบเนี่ยคือมันมันนานๆทีไง
จัดไป
สายใส่เมามาแล้วทุกคน
แต่ละคน
อันนี้ใส่เมาพี่เล็กใส่เมา
ผมว่าวันนี้จะไม่กินละ
ตามนั้นเดี๋ยวเจอกันทุกคน ได้เวลาเดินทางออกไปเอาปลาแล้วครับทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับเรามีปลาตัวเดียวแล้วนะครับตอนนี้เขาบอกว่าเขาได้มาแต่บ่ายโมงแสดงว่าเขามาวางแล้วเขาก็มารอกู้ปลาเอ้า หิน หินเข้าดาก หินเข้าดากไปแล้วทุกคน
ร้อน
เอาตูดไปใส่ทรายไงนี่แหละ
พี่ถ้าเรือถ้าเรือขึ้นไปแล้วเดี๋ยวเราเราไปกลับเรือตอนเย็นหน่อยเรารอที่บ้านนั่นหลานนั่นเนาะ
ได้ครับ
นอนที่บ้านหลังไหน
หลังที่เมื่อกี้ครับเราไปดำหอยตรงนั้นครับ
ดำหอย
อ๋อที่ว่าจนริมน้ำมันน่ะ
ใช่
นอนนั่นเลยน่ะ
เออเดี๋ยวตอนเย็นเรือมาเราค่อยกลับเรือลำนู้น
อ๋อ
กลับเรือลำนี้ด้วยแล้วก็สองสองลำ
ครับครับพี่อ่ะ
เดี๋ยวลำนี้ก็เราจ่ายค่าเรือผู้โดยสารให้เขากลับ
อ๋อครับครับโอเคไปดูขอบคู่ปลากันนะครับทุกคน
พี่เล็กส่งสัญญาณมาว่าได้ครับผม
อุ้ย ได้ด้วยเหรอ
เห็นพี่เล็กส่งสัญญาณมาครับผม
ตะข่ายปากก็คือห้าเซนนะครับไซส์ก็มีถึงไซส์โลนะครับ เวลาดึงก็คือใช้สองคนช่วยกันดึงครับเพราะว่าข่ายจะหนักนะครับวางไปในน้ำลึกๆเลยครับแล้วก็น่าจะมีตะกั่วทุ่น ตะกั่วเป็นทุ่นนะครับท่วงลงไป เนี่ยครับตัวนี้จะเป็นวังที่น้ำลึกมากๆนะครับทุกคนแล้วก็เนี่ยเวลาไอเนี่ย ใช้ใช้ใช้สัญลักษณ์ก็คือใช้กระลอนน้ำขวดน้ำเนี่ยดึงขึ้นมานะครับแล้วก็พี่ก็บอกว่าวางไว้สี่ปาก วางครั้งก็ใช้เวลาครับได้ตัวหนึ่งก็ถือว่าคุ้มค่านะครับถ้าได้หลายตัวก็ถือว่ากำไร ใหญ่อยู่
ลักกี้ความดับ
ระวัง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 
ปลาลอยจานนี้
หนักไหมไหมพี่ได้ปะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เอกบอกว่าได้ ก็ไม่ได้ปลาครับทุกคนแต่ว่าได้แล้วมาหนึ่งตัวนะครับก็ถือว่าได้เห็นตัวปลาเป็นๆในในตะข่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปรอที่กระท่อมบ้านคุณแม่เขานะครับที่เราไปถามทางว่าเขามาอยู่ไหนนะครับ
เราจะชนหินแล้วครับผม
อุ้ยน้ำมันดูดเว้ยน้ำมันดูด เอ๊ะเอ๊ะช่วยเอ๊ะช่วยน้ำดูด โอ้น้ำมันดูดแรงมากทุกคนตรงนี้เป็นวังน้ำอ่ะ
โอ้ไม้ชนไม้ชนไม้ชน
อุ้ย
ดับก่อนดับก่อน
โอ้โหเป็นวังน้ำน้ำดูด
เกือบเลย
เกือบเลย น้ำมันดูดเข้าไปฝั่ง
ว่าเขาดีอ่ะ
โอ้น้ำแรงมากครับ เดี๋ยวเราจะกลับมารอคนที่หาปลาที่นี่ก่อนนะครับพอดีว่าเรือเขาติดคิวนะครับเราก็จะมานั่งเรียนรู้วิถีชีวิตของคนบนแพที่อยู่ในฝั่งไทยนะครับอันนี้มันยังมีเรือน้อยๆครับที่เป็นเรือไม้นะครับอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะเล่นน้ำก็เล่นได้นะครับแต่ว่าทรายจะเข้ากางเกงก็อาจจะ มันหน่อยนะครับเวลาแบบทรายมันขูดที่ก้น <laughs> ไม่ดูไม่รู้เอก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 ว่ายังไงมันเอาทรายปูหน้าเนี่ย
ตายที่ไหน
โอ้ยโอ้ย นะครับก็เดี๋ยวมารอลุ้นครับว่าปลามีตัวเมื่อกี้วิ่งผ่านมาหลายปากเหมือนกันพี่เขาก็ค่อยๆทยอยทีละปากทีละปากในคราวนี้เรือที่เขาใช้มันเล็กผมก็กลัวจะไปเกะกะแล้วก็ไป สร้างความรำคาญให้เขาก็เออลงเรือใหญ่มารอบ้านดีกว่านะครับเพราะว่าปกติผมก็หาปลาบ่อยก็เห็นกันอยู่แต่คราวนี้อยากได้เห็นว่าเวลาได้ปลาตัวเป็นๆ ที่มาจากน้ำสลิดเนี่ยเป็นยังไงก็เห็นวิธีการก็พอแล้วนะปลาก็ได้แล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวมารอตรงนี้ดีกว่าจะได้ไม่เป็นการรบกวนเขาด้วยอ่ะเดี๋ยวขึ้นขึ้นบ้านนะครับทุกคน น้ำไม่ลึก
เดี๋ยวพี่เราแบงค์มีนะ
แป๊บนึง
พ่อเฮียเนี่ย
อ่ะ
อ่ะไปเกินแล้วพี่เกินแล้ว
เฮ้ยดีๆเว้ย หันหน้าทางนี้ดิจะไปเรือแคนูอะ
ไปคนละทางเลยพี่หันไปคนละทางเลยไฟแข่งกันใครจะไป
เอกอะตัวใหญ่ เอ็นล่วงเลย
ไปแล้วพี่
มันไม่ balance อ่ะ
ขึ้นไปที่ไปที่อะ
แต่ข้างในตัวนี้ลึกอะเอก
ได้ไหมมึงเข็นมึงเข็น
อย่าให้ออกทางเวิร์กนั่นนะออกทางเวิร์กนั่นคือกลับไม่ได้นะน้ำแรงมาก